นี้ทุกคนจะเห็นเสื้อ rare item นอกกระแสแต่ขายได้แน่นอน คืออะไรฮะ
เสื้อกลุ่มแขนยาวผมเป็นคน metal เสื้อ death metal ครับผม black metal
Black metal ต้องต้องบอกว่าแนวเพลงสไตล์นี้เป็นไงบ้าง
ครับผม หนักเร็วแน่น
อืมที่หนึ่งยังไงบ้างตัวนี้
Immortal ครับผมวง Immortal ยุคเก้าสิบครับผมตัว
Wow.
อ่า
นี้นะเขากราฟฟิตี้จะชอบพวกเนี้ย เสื้อพวกนี้จะสวยที่สุดเมื่ออยู่ในแขนยาว
ตัวที่สองไรครับ
นี้รู้จักกันแน่นอน Mayhem ครับผม
Mayhem
Mayhem ครับผมวงอ่า death metal อยู่แล้วตัวนี้นะ ประวัตินี่คือยาวนานมากวงนี้ ประวัติเขาน่าสนใจวงนี้ วงนี้ประวัติก็คือมีการเอารูปเพื่อนทำปกอัลบั้ม
คือต้องบอกก่อนนะ คือเป็นนอกกระแส คือหาได้ยากมาก
ครับ
น้อยคนที่จะสะสม
สะสมครับผม
แต่ว่าคนสะสมนี่คือจะต้อง
ใจรักส่วน Terrorizer ผม death metal เหมือนกันเลยลายนี้เขาสวยนะลาย World Downfall ตัวนี้จะเป็นแขนสั้นตัวเดียว
ฮะ ด้วยเนื้อสกรีนเนาะสวยเนื้อแน่น
ใช่ แน่ๆต้องมีลายฟอนต์และเป็นลายกราฟฟิตี้ของสาย
อ่ะ
death metal จะชอบเป็นพิเศษเลย
ตัวนี้ล่ะครับ
Black ครับผม Venom ครับผม
อันนี้คืองานอังกฤษ
ใช่ครับผม ป้ายนี้อยู่ในพวกวง Cradle ด้วยอิงแลนด์ครับผม
Cradle ก็พวกแบบแม่ชีเนาะ
ใช่ ใช่ครับ Venom เขามีหลายลายนะ แต่ผมชอบลาย
ครับ
ลายนี้ถ้ามองดีๆเป็นไม้กางเขนคว่ำเซ็กซ์ความเป็นซาตานิก
โอ้โหอย่างเดือดนะ
ครับผมนี้
อันนี้คือทุกคนจะไม่เคยเห็นแน่นอนเนี่ย ทั้งหมดที่โชว์ให้เนี่ย ไม่เคยเห็นแน่นอน ตัวนี้ละครับ
Marduk ครับผม Marduk สายนี้เหมือนกัน
ใส
metal ครับหนัก
เมทัลเท่านั้นดิบดิบ
ครับผมเร็วแน่น
โอ้โหสีสวยนะ
สีสวยครับผมตัวนี้มีสองตัวนะ เป็นวงเดียวกันที่มีสองตัวตัวนี้เป็นลายนี้นี่สวย
อ่ะฮะ ลายอย่างสวย ผ้าอย่างเฟด
ใช่ สภาพก็สภาพดี ตัวนี้สภาพดีเป็ดเฟสสวยเลยตัวนี้
อืม
พวกนี้คืองานยุโรปครับ
ยู เอส อาจจะไม่ค่อยมีแนวนี้เนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าต้นกำเนิดบางวงเขาอยู่ที่ทางยุโรปอังกฤษใช่ครับผมอันนี้เม็ดเป็ดครับผม
ดีไซน์ อังกฤษ ออมิฟิต
ใช่ในกระแสอยู่มีคนเล่นเยอะครับลายนี้ป้ายออสปอร์ครับผม
แต่แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลายที่ฮิตๆกันก็จะเป็นลายแบบที่เป็นหน้าหน้าเดียวๆหน้าผีใหญ่ๆเนาะ
หน้าหน้าผีใช่ครับผมหน้าผีใหญ่ๆครับผมหน้าผีถ้าเป็นหน้าผีใหญ่ๆลายปกอัลบั้มราคาจะแรงเป็นพิเศษ
เออ อันนี้คือน่าจะเป็นแนวแบบสายสยขอสยขอ
สยข
ใช่ไหมจริงเขาต้องพูดตัวย่อ
ใช่ครับผม สยข
สย
อันนี้วงโปรดผมเลย รู้จักกันเยอะ Sepultura ครับผมแต่ข้างหลังเป็นเทศกาลดนตรีเอ่อนี่ครับผม
เป็น
New Titan ครับ ยุคแรก ๆของเขา วงจะมีอ่า Sepultura Sacred Reich อ๋อแล้วก็พวก Napalm Death ครับผม ตัวนี้สีขาวด้วย
สวยด้วยเนาะหายาก
หายากใช่ครับผม ลายอย่างนี้เคยเจอในพวกเนวาน่าพวก Red Hot เลยนะ
ถึงเชียงใหม่ทั้งทีได้เจอของเดือด
อันนี้
Wow.
Kataklysm ครับผม นี่ค่อนข้างลึกเลย ยากมากครับผม เป็นวงใสนี่เหมือนกัน ตัวนี้ป้ายยุโรปป้ายยุโรปป้ายดำครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นมาทั้งหมดนี้คือส่วนใหญ่ก็จะยุโรป
ยุโรปหมดครับใช่ครับผม
ทั้งนั้นเลยเนาะ สุดท้ายใช่ไหมอย่างไรฮะตัวนี้
ครับ Visual Mockery ครับผมสวยครับผมสภาพเนี่ยแขนยาว
ครับ
ทุกตัวจะเป็นแขนที่มีลาย
เล่นแบบสไตล์เสื้อแนวแบบอย่างเงี้ยนอกกระแส มุมไปต่อยังไงบ้าง
หนึ่งเรื่องของความชอบมากกว่าครับเราอาจจะไปมองในการ เพื่อค้าเพื่อค้าได้ไม่ ไม่ไกล
อืมอืม
เราเน้นเก็บมากกว่าด้วยการฟัง
อ๋อ
การเล่นดนตรีมาก่อน
ทั้งหมดนี้เกิดคนเห็นในคลิปแล้ว
ครับผม
สนใจติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ติดต่อได้ที่ลุงครับผมบ้านลุง
บ้านรุ้งเออบ้านรุ้งใช่ป่ะ
โบรสโตครับผมบ้าน
เสื้อทั้งหมดแล้วเป็นไงบ้าง ชอบตัวไหนคอมเมนต์มานะฮะ